จุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยว ก็คือรูปแบบ สถาปัตยกรรม สิ่งก่อสร้าง สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่สวยงาม ตามที่เราได้คาดหวังไว้ จากการที่ได้ดูรูปที่เขาโพสต์บ้าง จากการได้เข้าไปดูใน YouTube สิ่งเหล่านี้นะครับ คือชนวนของการให้เกิดการไปท่องเที่ยว เสียงเครื่องยนต์รถดังกระหึ่ม แรงขึ้นเรื่อยๆในช่วงที่การขึ้นเขามุ่งหน้าสู่หลวงน้ำทานะครับเส้นทางเส้นนี้ ถือว่า สูงชันพอสมควร แต่ก็เป็นถนนดีนะครับเพราะว่า มีรถพ่วง บรรทุกสินค้าเข้าไปสู่บ่อเต็น นำส่งต่อไปที่เมืองจีนครับซึ่งถือว่าเป็นถนนสายหลักนะครับที่เป็นการเชื่อมการค้าระหว่างไทยจีนครับ วิวทิวทัศน์สองข้างทางก็สวยงามครับชุมชนสองข้างทางก็มีเป็นระยะระยะนะครับ ปลูกลดหลั่นกันไปตามเชิงเขา ดูแล้วเป็นวิวที่สวยงามไม่ซ้ำกันเลยสักที่หนึ่งนะครับ เพราะด้วยสภาพภูมิศาสตร์ภูมิประเทศของสปป.ลาวนะครับที่เต็มไปด้วยภูเขา หลวงน้ำทาเป็นที่ราบลุ่มเชิงเขานะครับ รอบๆของเมืองหลวงน้ำทาก็จะเป็นภูเขา ประชาชนของ หลวงน้ำทาก็จะทำนาครับตามที่ราบลุ่มสามารถทำนาไว้บริโภคได้ครับ เราเดินทางมาจากห้วยทรายนะครับ ก็ประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ถึง เมืองหลวงน้ำทานะครับ ก็เข้าเรือนพักกันเลยนะครับ คืนนี้เราพักกันที่โรงแรมยุรนันท์ครับ หลังจากนอนพักผ่อนกันในโรงแรม ไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ได้เวลานัดหมายเพื่อออกมารับประทานอาหารมื้อเย็นกันครับ วันนี้มื้อแรกของวันแรกมื้อเย็นของเราก็คือ ที่ตลาด กลางคืนหลวงน้ำทาครับ คำว่าตลาดกลางคืนก็คือเขาเริ่มขายของกันก็ประมาณสัก 4 โมงเย็นเนี่ยแหละครับ เป็นต้นไปจนถึงดึกๆของกินมีมากมายครับ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารประเภทพื้นเมืองนะครับ เราก็เลือกรับประทานกันเลย ของแซ่บๆ อร่อยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ การที่ได้ รับประทานอาหารพื้นถิ่นหรืออาหารพื้นเมือง ในการไปท่องเที่ยวนั่นถือว่าเป็นไฮไลท์สิ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ วันที่2ครับ อากาศยามเช้าที่หลวงน้ำทา หนาวพอสมควรนะครับ แต่ก็ถาม ชาวบ้านแถวหลวงน้ำทาเขาบอกว่า ถ้าฤดูหนาวจริงๆจะหนาวมากกว่านี้ หนาวถึงประมาณ 7-8 องศากันเลยทีเดียว บรรยากาศดีครับ รอบเมืองหลวงน้ำทาในยามเช้า เราได้เดินไปชมตลาดเช้าของหลวงน้ำทานะครับ แล้วก็ได้รับประทานอาหารเช้ากันที่นี่ด้วยนะครับ เฝอครับ เป็นอาหารขึ้นชื่อของ คนลาว ก็ กินเฝอเป็นอาหารเช้าก็อร่อยครับ ตลาดเช้าเนี่ยเป็นจุดรวมของวิถีชีวิตของชุมชนเลยนะครับ ว่าคนในตลาดเช้าเขาดำเนินชีวิตอย่างไรตั้งแต่เช้า เพื่อหาเงินหาสิ่งของไปจุนเจือครอบครัว เราออกจากตลาดเช้านะครับ ก็มุ่งหน้าไปไหว้พระธาตุประจำเมืองหลวงน้ำทากันครับ สร้างมานานเท่าไหร่อันนี้ก็ไม่มีข้อมูล นะครับ แต่เป็นการ สร้างพระธาตุไว้สักการะบูชาประจำเมืองสร้างไว้บนยอดดอยไม่สูงมากครับ ถนนก็เป็นลูกรัง จะมีงานบวงสรวงสักการะประจำปีทุกปีครับ ที่หนึ่งที่เมื่อมาหลวงน้ำทาแล้วนะครับ เราต้องไปนั่นคือบ่อเต็นครับ บ่อเต็นเนี่ยเป็นเขตปกครองพิเศษของจีนครับ จีนมาสร้างเมืองไว้ที่นี่โดยสัมปทานจากรัฐบาลลาว ไว้ระยะเวลาเท่าไหร่ก็ไม่ทราบชัดเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอาณาเขตบริเวณเมืองของคนจีนไปเลยนะครับ สินค้าที่มาขายตรงนี้ก็คือสินค้าจีนหมดครับสินค้าลาวน้อยมาก จุดใหญ่ตรงนี้คือบ่อนคาสิโนนั่นเองครับ นี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมยานยนต์ของประเทศลาวเลยนะครับ ใช้หัวลากรถไถบ้านเราเนี่ยจะทำเป็นรถอีแตน รถอีต๊อกนะครับ แต่ที่ลาวเนี่ย คนขับมีพวงมาลัยพร้อมนะครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นรถอะไรก็ลืมถามคนลาวมาครับว่าเขาเรียกรถอะไร สินค้าลาวที่เข้ามาในไทยมาก ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าขายดีนะครับ โดยชายแดนไทยลาวเนี่ยก็จะมีมาขายเป็นประจำนะครับ นั่นก็คือผ้าทอลาว ซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์เป็นลายประจำถิ่น ผ้าทอลาวเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของคนลาวนะครับ สาวลาวทุกคนจะต้องซื้อผ้าทอลาวไปนุ่ง เขาเรียกว่าซิ่นลาว เป็นลายทอสวยงามครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของสาวลาวนะครับ ที่ได้นุ่งซิ่นลาว และนี่คือความภาคภูมิใจของ คนลาวนะครับ ที่มีผ้าซิ่นลาวเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เรารับประทานอาหารเที่ยงเสร็จนะครับ ก็เดินทางจากบ่อเต็นกลับมายังหลวงน้ำทาอีกครั้ง คืนนี้เรานอนที่หลวงน้ำทาอีกคืนนะครับ เป็นคืนที่2 แล้วก็แวะร้านอาหารข้างทางนะครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์หนึ่งที่ อยากจะบอกให้ทราบว่าเป็นจุดเกิดนักร้อง นักร้องท่านนี้จะร้องแล้วก็ทำเพลงส่งไว้ในช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ ในช่องวิชัยไทยลื้อนะครับเข้าติดตามชมได้เลยนะครับ นั่นก็คือวิชัยศรีจันทร์นะครับ เป็นจุดกำเนิดของเพลง คิดฮอดเมืองเฮา
พี่น้องลาวไทยสายใหญ่เชื่อมโยง ทางเขาคดโค้งแต่ใจเราตรงต่อกัน หนทางบ่เตียว3 วันก็มอง พี่น้องบ่ไปหากัน3 วันก็เศร้า ลำโขงดวงเดือนเดียวกันผูกพันชนเผ่า ไทยลาวเผ่าลาวความเป็นมา พลัดถิ่นต่างแดนแววแคนเสียงซึ้ง
บ้านเมืองที่เฮาจากมา
ลองยัง
หนต่างบ่เตียว3 วันก็มอง บ้านปีเมืองน้องบ่หากัน ก็เศร้า ลำโขงดวงเดือนเดียวกัน ผูกพันชนเผ่าไทยลาวหมู่เฮาเล่าความเป็นมา พลัดถิ่นต่างแดนเวลแคนเสียงซึ้ง ปีกลองยังตรึงเสียงซึ้งซึ้งในใจจำอันสายสัมพันธ์ลึกซึ้งตรึงใจ ฝากเสียงซึ้งไป หมู่เฮากึดฮอดบ่ลืม หนต่างบ่เตียว3 วันก็มอง บ้านปีเมืองน้องบ่หากัน ก็เศร้า ลำโขงดวงเดือนเดียวกัน ผูกพันชนเผ่าไทยลาวหมู่เฮาเล่าความเป็นมา